กินหยังกินเบียร์บ่
เอาเสียงตัว เรื่องให้เท่าเสียงไว้กินเหล้าบ่ได้จ้ะ
สิพากันเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
เราต้องกินหมู
เฮ็ดหยังไหมพากันเฮ็ดหยัง
ขาหมูขาหมู
ข้าวหมู
ขัวหมูมาขัวหมู
สิเฮ็ดหยังก็เบิ่งเอาพี่น้อง
ขัวหมูเพิ่นเฮ็ดงาน
เอา
เฮ็ดงานเอา เทพื้น
จักเพิ่นได้เฮ็ดงานนำเขาหรือบ่
พาหมูเฮีย
เพิ่นเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
เขายังว่าเพิ่นเฮ็ดงานยังวะ
เพิ่นเฮ็ดงานให้
จักเพิ่นได้เฮ็ดงานนำเขาหรือบ่
เขายังว่าเพิ่นเฮ็ดงาน
เทพื้นเนาะเทพื้นให้ไอ้ฟาร์มหมูขุนของนางจอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เดี๋ยวมาดูกันว่า
เจ๊จอยเจ๊จอย
เจ๊จอยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจ้างเฮ็ดไอ้ฟาร์มหมูหมูขุน
บ่แม่นจ้างอันนี้หากันวานกัน กันจ้างมันเป็นเงินไหม
เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง เพิ่นหมูน้อยตัวหนึ่งพี่น้องเป็นหมูนะ
ได้แล้วที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห่อนน้ำบาด พุ่นมาต้นน่ะพุ่น โอ้เป็นไฟเป็นตะยาน ไม่ไม่ได้ได้เบิด
เอาไม่ได้เตะเลย
ใช้ไม่สอดตัวนั้นน่ะ มันดังไพ่เลยบ่
ได้ไหม
เออ
ถอดคือเก่าแล้วมันใหม่เสือกถ้ามาจับขาจับหาง
เก่งไปแหวกกินเหงื่อมันเลยนะ
เออเฮ็ดอะไรก็เฮ็ด
เดี๋ยวท่านะลงมาม้วนลงมาจูด
บ่ถึก
ยังมันพอจะพอกระเทินได้นี่
ใช้ปืน
จ้าเรียกได้อยู่ดอก
บ่ใหม่เนาะ
กับสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กับพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับสาวนาง Channel อีกแล้วพี่น้อง
เอาหมูอิ่มนะฮะ
มื้อนี้เพิ่นมา
ตามตัวอย่างนะ
ขาเนื้อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นปั้นเนื้อกันอยู่
ป้ามันหัก
มาดูพี่น้องมาดู สดๆเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้กะ
ใส่กระตาโลดมันเบิดนั่น
โอ้ยเขามาเขามาล่อคนแรกๆเขากลับมาหาเขาเนาะ
ฮะ
นี่คือจอยแท้เติมมัน
เซ็ต เขาไปมาเลย
ตัวอย่าง
เออ
ไปขึ้นไปหาถุงยาง
เพื่อจะที่ฆ่าคอยนะ
เขามาหาอยู่ป่ามันน่ะมุนเบิดป่ามันน่ะลำมันหัก
โอ้ยมันต้อง ปาดด้วยหนัง
มันจนมาพ่อปลูกปีนี่น่ะ
ที่ปาดไว้นาง
หนังบ่
หนังมันเละกันนั่นมันทำได้เลยปาดเห็นได้
ไม่ได้พูด อะไรนั้น
ปะมึงดูวางวางมือเลยหันสิก้นกาใส่ลงไปจังสบายจังตัวใหญ่ไป
โอ้ กำกับเด้อ กำกับหนังนะ
สมควรเลยแหละเนาะ
เหือเข้า กินดาวเหือสัตว์จูดโลด
กินเดาเหือสัตว์เลยเราอ่ะ
กินเดาเดาควงเลยเดา ไปเดือดจัดเลย
เดากระโดดกระเดียดแท้เรานี่
เดาก็ได้เดาเดือดแท้
มือก็ออกเลยนะ
กินเดาในเหือแตกเด้อเรา
บุเขาก็มูแล้วว่ะบ้า บุเขาแล้วย่ำคนละเถื่อ
โอ้เป็นวินเลย กินหมูหลานเป็นวิน
เมื่อซะ เมื่อซะเป็นวินอะไรกันนะ เมื่อซะ
บ่ไหวเด้ บ่ไหวเด้
ไว้เด็ดดิ
บ่ไหวเด้
ไว้อยู่แล้วอยู่นี่
เดาหมูตีกันน่ะ
ตีมันสุกเลยบ่สุก
กิโลมาพากระแลนเสกัน
มาแล้ว
จักสีวันนี้ได้
แซ่บๆจักบาทดูพี่น้อง
เอากินให้เพิ่นเบิ่งเลย
ไปชอบใหญ่ๆด้วย
เฮ้ย ว่าสงสัยได้จัง
กินบ่ได้บ่
อ่า
กินกระยา ท้า
ให้น้องนุ่งช่องใช้บ่ได้แล้ว
มามาพี่น้องมา
มา
แซ่บ
อ่าใช่ใช่นี่นี่
สูบมาใหม่แห่งแซ่บกิน
ไปสูบจะบ่แหละ
บ่ได้มื้อนี้ไปหาตัวด็อกเตอร์มันบ่มี ถ้าไปช้อนมือมันนั่นหรอก เมื่อนั้นก็บ่อยู่เมื่อบ้าน
อืม
ลม
ว่าได้ลงไปน้ำพองพุ่นน่ะ
แต่แล้วคนนี้
ๆมันฟรีไปรถ
อืม ไปก็บ่ฮอด
อย่ามานะ
เอาหมู่เลิกกันไปจูง คือสองอย่างกันไปจูงก็ต้องถิ่น
บ่เอาเท่านี้ก็ได้มันมันเข้าไปบ้านนี่เด้
ใครสิให้แล้วนะ
มึงไม่ใช่บ้านมึง
เฮ้ยบ้าน หายากเหรอ
น้ำมันได้
ช่วยอีกหน่อยนี่ลูก
เข้าไป
นี่ดอกน้ำมันทุกอย่าง
กินแล้วยางน้ำนี้กินหมู ซอยอ่ะ
แน่นอน มันช่วยนะกิ่ง ย่างไหม
ยังไงอ่ะ ผ้าก็บ่ถือมาเนาะ
เดี๋ยวไปกิน
ผ้าบ่
อะไรพริกด้วยฮะหูหู
เฮ็ดได้เฮ็ด นอนมนออม
นอนโน โน่บ่ โน่ โน่แล้วมันบุเพียง หลายโน่กอก็ยังกออื้อตรงนี้
อืมโอ้เออ
มันทีนี้แต่กอไก่
ปาดเถอะเต็มปากเลย
ไผ่ตัว
ผักกะลี
เจ้า
พักร้านมาเจ๊
ถึงเรื่องแกงอื้อเด้อผัวแกงกอ บอกแกงกอกออื้อ
ไหนฟังไหม
ฮะ
หูจะสุกไหม
เออเก่งมาหูหนึ่ง อย่ามันเบิด
กินนอกปีไก่แต่มาข้าว ไม่เลือด ไม่ไม่เลือด
หมอบ่
โอ้ย
มีถั่วเจียวทั้งนี้ก็สิคืออยู่ได้ ยังใช่ไหมตอมันนะเก่ง
ครับ
ถั่วเจียว
บีบ่
ใช่เราก็เต้ว่ากินไม่ได้
บีหมูเด้อพี่น้องบีหมูเด้อนี่เด้อ ฟาดขาดตัวนี้แต่บ่ได้ได้
กราบสวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง
เอาไปใส่เหล้าขาว
สดๆครับพี่น้อง
อันบ่แปดโมงเช้ามื้ออื่น
สดๆเลยดิสดๆนี่ก็หัวหน้าหัวหน้าเพิ่นมาจากทางเหนือเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นเป็น
เนาะสูตรเนาะ
อันนั้น
ก็เออมันยังเอาออกมามันยกมาได้
เพิ่นมาหาเฮ็ดเวียกแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยดิ
แบ่งนะแก้วกะแบ่งเป็น
ได้ครับ
จำบานนึงไง
จำบันแบ่งให้เราตื้อ
มาพี่บัดนี้
แล้วมันมีเกาะอื้อกัน
มาพี่มาพี่
มาพี่ยังคือ
ไปหุ่นบ่
มันน้ำเห็ดมันน้ำ
มันต้องมองเดียวกันเนาะ
คือบ่บัด
มาพี่มาพี่
คือคั่วทั้งอย่างเดียว
เออนี่นั่นแหละไกลโพด
เกาะอื้อ
บ่คมบ่คม
ผมใส่อีก
ดูข่าวไหม
อ่าเท่าคนละแซ่บๆเลยพี่น้อง
นี่มันอยู่ใกล้ไหมนี่
มาเต้
ทั้งพี่ก็ได้กินน้ำหั่นนะ
กินเพิ่มมาเลย
เสียแต่ละนะเสียมือจะคล้องเลยนะ
เจ็ดมือเลย
เอาคำยังไงเลยเด้อ
สวยมาเก่งหำมันนะ
ก็จะไปหูนี่เจอหูอีกแล้วมั้งนี่
แทงมาเกาะอื้อมันนะเจ้าเนี่ย
ก็เออที่ตอนใหญ่
เอาปลาเทาโซ่มันจักบาท
บ่ได้นะเออ
เอาไปเผา
นี่กินตัวนี้
ไปเผาเด้อ
ทีดังก็ดังมานี่ดังดังมานี่กินตัวนี้
อืมอะไรโอ้โตเออบ่ได้ไม่ได้อะไรตัวนี้บ่ได้เออหมอจังไว้
สิ้นมันคือสิ้นงัวอยู่อะไรเก่งมันก็ว่าเด่นเด่นนะมึงอ่ะ
อ่ะอ่ะ